ก็สวัสดีทุกท่านนะผมดีเจโยล็อกหลังจาก ไม่ได้ลงคลิปกันไม่นานนะครับ โดนปิงหลุดนะ ใช้พัทยา แปะแผล สักพักหนึ่งนะครับนี่ปิงดูดเลือด ดูดไปก็เลือดไหลไม่หยุดแถมกูยังเอามือ ดึงออกด้วยซ้ำไปโอเคไม่เป็นไร เรายังมีวิธีรักษา พัทยาช่วยได้เสมอ เลือดไหลใช้พัทยา สมองไหลให้ใช้หมวกกันน็อก โอ้ยติดยากแล้วก็ติดลำบากด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องตีนกู แต่โอเคครับก็เป็นวิธีการ เอ่อพันพัทยาผม โอเคก็ปิดไฟ ปิดไฟมืด โอเคออกทางบ้าน มาสองตัวไอ้แฝกกับไอ้ดำ วันนี้ก็จะไป แวนรถกันต่อ หนึ่งเวฟร้อยยี่สิบห้า แบบนี้ล็อก อันนี้ผมเป็นคนสมุทรปราการนะ แต่ก็มาเที่ยวน่านอืม โอเค โอเครถอยู่นู่นไป กลับมาต่อ นะครับ ขับไปชิวๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากโอ้ยมุมกล้องนี่อนาถสัสๆเลย เฮ้ย เรียบร้อยยี่สิบห้าก็คือไม่มีกล้องติดหมวกกันน็อกนะครับมันก็เลยเป็นมุมกล้องที่เหี้ยมาก เดี๋ยวเออไว้ตัดก่อนไว้ตัดแป๊บหนึ่ง ไว้ตัดแป๊บหนึ่งก็น่าจะโอเคนะมุมกล้อง อืมตลอลอโอ้ยจัดมุมกล้องนะครับก็เสียงมอไซค์ไม่รู้หายไปเปล่านะครับ เสียงรถมอไซค์กับเสียงลมนะครับน่าน่าจะหายอ่ะ น่าจะ โอ้ยตอนนี้ผมก็อยู่ที่น่านนะครับอำเภอทุ่งช้างตำบลและจังหวัด น่านนี่แหละเหี้ย คิดอะไรมากก็อยู่จังหวัดน่านเออ บุก let's go โอ้โหไอ้เหี้ยลูกระนาด นั่นมันมอไซค์ของใครกันนั่นน่ะโอ้โหโอ้โหนั่นไงมัน นะครับอันไอ้ฝั่งทางซ้ายก็เป็นหลังบ้านของที่บ้านที่จังหวัดน่านผมนะครับ ที่นี่ โอเคนะครับน่านก็มีแบบช่วงนี้ผมว่าน่านนี่อากาศหนาวอยู่นะครับหน้าร้อนน่านอากาศหนาวอยู่ ก็ถ้าแดดออกประมาณนี้ก็ไม่หนาวนะครับแต่ว่าอากาศมันจะพอตัวนะครับ ก็คืออากาศมันจะพออยู่ตัว นะ ครั้งที่แล้วเรากลับมาเราโดนด่าครั้งนี้ยังไงก็ไม่โดนครับ เพราะว่า คือผมขับไปสวนผมได้ขับเล่น ครั้งที่แล้วไม่รู้จะบ่นทำไมเนาะ เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ว่ากัน เดี๋ยวผมกลับสมุทรปราการก่อนผมก็น่าจะมีคลิปขับมอเตอร์ไซค์มาให้ดูกันทุกวัน ทุกที่ทุกเวลานะครับ หวังไว้อย่างนั้น เพราะว่าคิดก็เพราะว่าคิดไปอย่างนั้น ก็แค่ความโสดมันมาอีกครั้งไม่มีแล้วก็ไม่ตายเพราะตอนนี้ผมโสดอยู่ ถ้าพูดยังไงแต่ยังไงก็มีเพื่อน นะครับฝั่งซ้ายเป็นแม่น้ำน่าน ครับต้องไปนิดกว่างกว่าน่าจะเป็น เออกว่างกว่าส่วนผม <laughs> โอ้ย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 คูขะคูขะคูขะโอ้ยโอ้โห โอ้เส้นทางแม่งนรกสัสๆนะบอกเลย คูขะมากเอาจริงๆโคตรคูขะบอกเลย โอ้โหแม่งไม่รู้เหี้ยคูขะอะไรกันขนาดนี้จิตใจมันทำด้วยอะไรกันวะฮะ โอ้โห โอเคจอด โอเคจอด อือหือดับเครื่อง
กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมดีเจยูล็อกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ